มันคุ้นๆนะ
ชื่อหนูฝันหรือเปล่าคะ
ใช่
ทำไมเหรอคะเจ๊ ได้ข่าวว่าเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีไปเมื่อไม่นานนี่เอง
ก็ใช่ไง จบตั้งปริญญาตรีอุตส่าห์ร่ำเรียนมาตั้งเยอะแยะ มาเป็นเด็กกวาดถนนเนี่ยนะ
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
สมัครงานไปตั้งหลายที่แล้วยังไม่มีที่ไหนตอบรับเลย แล้วช่วงนี้ โควิดก็ระบาด เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ หนูจะทำยังไงดีคะแม่ แม่ก็มาล้มป่วยกระทันหันแบบนี้ หนูจะไปหาเงินที่ไหนมารักษาแม่เนี่ย ทั้งค่าหมอค่ายา นี่ก็ใกล้วันหมอนัดแล้ว ยังไม่มีเงินพาแม่ไปรักษาเลย แล้วจะเอาเงินที่ไหนพาแม่ไปหาหมอแล้วเนี่ย เฮ้ย เช็คเมลดีกว่า ยังไม่มีที่ไหนตอบรับเลยอะ ทำไงดีเนี่ย อย่างนี้ต้องสมัครงานเพิ่มแล้วล่ะ สำนักงานเขต เฮ้ย อยู่ใกล้แถวบ้านเราเอง รับสมัครด่วน พนักงานทั่วไป กวาดขยะ กวาดขยะเหรอ ประกาศผลภายใน1 สัปดาห์ เอาก็เอา ดีกว่าไม่มีงานทำ เรียบร้อยแล้ว ทานเยอะๆนะคะแม่ จะได้หายไวๆ อีกคำหนึ่งนะคะแม่ แม่แป๊บหนึ่งนะคะ ฮัลโหลค่ะ ค่ะ อะไรนะคะ จริงเหรอคะพี่ เริ่มงานวันไหนคะ พรุ่งนี้เลยเหรอคะ ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่ หนูได้งานแล้วค่ะแม่ เริ่มงานพรุ่งนี้ค่ะแม่
ดีใจด้วยนะลูก ตั้งใจทำงานนะลูกนะ
ค่ะแม่ ร้อนจังเลยอ่ะ หายใจก็ไม่ออก
มันคุ้นๆนะ ตายตายนั่นมันลูกยายพัดข้างบ้านที่นอนป่วยอยู่นี่ อะไรอ่ะเรียนก็สูงจบต้องปริญญาตรีมากวาดถนนเนี่ยนะ ตายตายตาย เสียดายค่าเรียนนะเนี่ย อย่างเงี้ยต้องเผือก
อุ๊ยสวัสดีค่ะเจ๊น้องไปไหนมาคะเนี่ย
ร้อนร้อน ก็ไปตลาดแถวนี้มาแล้วแหละ
อุ๊ยแล้ววันนี้รับอะไรดีคะ
วันนี้ร้อนมากเลยฉันเอาน้ำแดงโซดากันแล้วกัน
ได้ค่ะเจ๊
อ๋อแล้วเอาไปส่งให้ด้วยนะ
ค่ะ
ที่ร้าน
ค่ะ
เจมีเรื่องจะเมา
มีเรื่องจะเมาเหรอคะ
Talk of the town นะจ๊ะ
ได้ค่ะไม่เกิน5 นาทีเดี๋ยวหนูรีบเอาไปส่งนะคะเจ๊
เร็วๆนะ
จ้า
ชงให้อร่อยด้วย
โอเคค่ะ มาแล้วค่ะเจ๊น้ำแดงโซดาเย็นๆค่ะนี่ค่ะเจ
อุ้ยน่ากินมากๆเลยอ่ะ
๊ แล้วไหนล่ะคะเรื่องที่เจ๊บอกว่ามีเรื่องจะเมาอ่ะ
ไม่ค่อยอยากรู้เลยนะเธออะ
โหยไม่อยากรู้เลยค่ะเจ๊รีบมาเลยเนี่ย
เธอจำได้ไหมลูกยายพัดข้างบ้านที่นอนป่วยงาบงาบอ่ะ
อ๋อเออชื่อหนูฝันหรือเปล่าคะ
ใช่
ทำไมเหรอคะเจ๊ได้ข่าวว่าเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีไปเมื่อไม่นานนี่เอง
ใช่ไงจบปริญญาตรีใช่ไหม จะบอกว่าฉันน่ะไปเห็นมาด้วยสองตาฉันเลย
เห็นอะไรเหรอคะเจ๊
นางกวาดขยะอยู่ข้างถนน
ฮะ หนูฝันนี่นะกวาดขยะ
ใช่หนูฝันนี่แหละฉันเห็นมากับตา
อุ้ย คงไม่ใช่หรอกมั้งเจ๊เรียนออกจบปริญญาตรีซะขนาดนั้น
ก็ใช่ไงจบตั้งปริญญาตรีอุตส่าห์ร่ำเรียนมาตั้งเยอะแยะมาเป็นเด็กกวาดถนนเนี่ยนะ
เจ๊จำผิดหรือเปล่า
ไม่ผิด เฮ้ย ไม่น่าเลย
แล้วจะว่าไปหนูฝันกับหนูเคสนี่ก็เรียนรุ่นเดียวกันนี่คะแล้วหนูเคสอ่ะได้งานทำแล้วเหรอคะเจ๊
ก็ดูสิ ดูมันสิ นั่งเล่นแต่เกมมันวันหนึ่งอะ
ก็เหมือนแม่นั่นแหละวันๆก็เอาแต่นินทาชาวบ้านชาวช่อง นินทาคนนู้นทีคนนี้ทีเฮ้ยหนูไปก่อนแล้วน่ารำคาญ
ยายเคส ดูมันสิดูมันดูมัน มันว่าฉันอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ลูกไม่รักดี
เจ๊เจ๊งั้นหนูขอตัวกลับร้านก่อนนะ
อ้าวทำไมรีบกลับล่ะ
พอดีไม่มีคนเฝ้าร้านนะเจ๊ไว้วันหลังมาเมาใหม่
ก็ได้ก็ได้
ไปก่อนนะเจ๊ ว่าแต่ลูกคนอื่นเขาลูกตัวเองเอาตัวไม่รอดเลย
อะไรนะ
เปล่าจ้ะเจ๊ฉันว่าฉันจะแวะซื้อของก่อนกลับร้านนะจ้ะ ไปก่อนนะ
ไปเถอะ
ลูกพูดอะไรไม่รู้
ฮัลโหลครับ ได้ครับกำลังรีบไปครับ โอเคครับเดี๋ยวรีบไปเลยครับ
คุณคะกระเป๋าตังค์ คุณคะกระเป๋าตังค์หล่นค่ะคุณคะคุณ
ครับใกล้แล้วครับครับเดี๋ยวผมรีบให้ครับกาแฟที่สั่งได้ยังครับ
ใกล้แล้วค่ะคุณหมอรอสักครู่นะคะ
ได้ครับแค่นี้ก่อนนะครับ
พี่คะพี่คะ
ครับ
พี่ทำกระเป๋าตังค์หล่นไว้อะค่ะ
อุ้ยกระเป๋า จริงด้วย โอ้โหบัตรสำคัญทั้งนั้นเลยอ่ะไปเจอที่ไหนมาครับ
ริมถนนเมื่อกี้อะค่ะ
ริมถนนผมมีสินน้ำใจให้นิดนึงครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่
รับไว้เถอะครับ
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะหนูไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะงั้นหนูขอตัวไปทำงานต่อนะคะ
ได้ครับขอบคุณจริงๆนะครับ
ค่ะค่ะ
ได้แล้วค่ะคุณหมอ นี่ค่ะคุณหมอ
อ๋อครับ น้องคนเมื่อกี้เขาน่ารักดีนะครับอุตส่าห์เอาของวิ่งมาคืนแถมให้สินน้ำใจยังไม่รับอีก
อ๋อ หนูฝันเหรอคะ แกน่าสงสารนะคะ เรียนจบปริญญาตรีแถมแม่ยังมาป่วยกระทันหันอย่างเงี้ย เนี่ยเลยต้องมาทำงานเป็นพนักงานกวาดขยะเพื่อหาเงินไปรักษาแม่นะคะ
ครับ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณหมอมาแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้รับอะไรดีคะ
วันนี้คงไม่ดีกว่าครับพอดีมีเรื่องให้คุณฝ้ายช่วยนิดนึงอะครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ครับอยากให้คุณฝ้ายช่วยพาไปหาน้องคนเมื่อวานเนี่ยครับพอดีผมสนใจจะให้น้องเขามาทำงานด้วยทีเนี้ยอยากจะช่วยเหลือทางบ้านเขาด้วยครับ
ได้สิคะคุณหมอ งั้นเดี๋ยวเชิญคุณหมอทางนี้ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายพาไป
ได้ครับ
ทางนี้ค่ะคุณหมอ หนูฝัน
คะน้าฝ้าย
พอดีคุณหมออ่ะเขาอยากให้น้าพามาหาหนูเขามีเรื่องจะคุยกับหนูนะจ๊ะ
อ๋อคุณพี่คนเมื่อวานที่ทำกระเป๋าตังค์หล่น
พอดีหมอคุยกับคุณฝ้ายแล้วเกี่ยวกับเรื่องของหนูอ่ะได้ข่าวว่าหนูจบปริญญาตรีด้วยแล้วก็หนูมีความขยันซื่อสัตย์ด้วยขนาดจบปริญญาตรียังมาทำงานกวาดถนนอย่างเงี้ย ทีเนี้ยหมอมีข้อเสนอเพื่อตอบแทนหนูที่หนูช่วยหมอเมื่อวานนี้
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลอ่ะพอดีมีตำแหน่งว่างอยู่หมออยากจะชวนหนูไปทำงานที่โรงพยาบาลด้วย แล้วก็เรื่องคุณแม่ของหนูที่ป่วยอยู่หมออยากจะรับเป็นคนไข้พิเศษของโรงพยาบาล
จริงเหรอคะคุณหมอ
หนูสนใจไหมคะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ถ้าหนูสนใจงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปหาหมอที่โรงพยาบาลได้คุยรายละเอียดเรื่องงานแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับโรคของคุณแม่หนูด้วยให้เพื่อนๆช่วยดูให้
ค่ะคุณหมอขอบคุณอีกครั้งนะคะคุณหมอ
ครับยินดีครับ
ดีใจด้วยนะจ๊ะหนูฝัน
ค่ะ
เห็นไหมล่ะว่าผลของการซื่อสัตย์แล้วก็กตัญญูอ่ะได้ผลตอบแทนที่ดี
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะ
ค่ะคุณหมอ
คนนี้เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง
เจ๊น้อง
อ้าวฝ้ายว่าไง
นี่มีเรื่องจะเมา
ว่าอะไร
ก็หนูฝันนะสิ
ทำไมมันไปกวาดถนนแถวไหนหรอ
หุยยิ่งกว่ากวาดถนนอีกบุญหล่นทับเลยแหละเจ๊
บุญอะไรของเธอหล่นทับ
ก็ดันไปเจอคุณหมอสิที่อยู่ท้ายซอยบ้านเราอะ
ทำไม
เก็บกระเป๋าตังค์เขาได้แต่หนูฝันนะด้วยความที่เขากตัญญูไงเจ๊คุณหมอเห็นความดีเขาก็เลยรับหนูฝันนะไปทำงานที่โรงพยาบาล แถมรับยายพัดนะไปดูแลรักษาด้วยไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายเลยเจ๊
โอ้ย
โชคดีมากๆเลยอะเจ๊
บุญหล่นทับจริงๆเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่น่าเชื่อเลย <laughs> ก็คงเหลือแต่ลูกฉันละมั้งวันๆมันก็ไม่หางานทำนั่งเล่นแต่เกมทั้งวี่ทั้งวัน เซ็งมากๆ
ใจเย็นๆนะเจ๊เอาอย่างนี้แล้วกันเจ๊กินน้ำร้านหนูดีกว่าจะได้ดับร้อนนะ
เอางั้นเหรอ
ใช่เจ๊นะนะนะ
ก็ได้ ไป
เฮ้ยเซ็ง
พูดถึงลูกแล้วก็เซ็งเซ็ง